นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติ กุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโร ราภะราภาภวันตุเม อิติอิติ กุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโร ราภะราภาภวันตุเม อิติอิติ กุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโร ราภะราภาภวันตุเม สาธุ ขอให้ไอ้ไข่ช่วยดลบันดาลให้ลูกช้างด้วยเถิด ลูกช้างของวดวันที่หนึ่งกันยา วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสาม ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ไอ้ไข่ช่วยดลบันดาลให้ลูกช้างด้วยเถิด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเลขธูปไอ้ไข่กันนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสามนะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วถูกไป หนึ่งหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วได้เลขหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่างวดนี้ จะได้หรือไม่ได้ แต่งวดที่แล้วขอไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็ให้นะคะ เพราะว่า เพิ่งเพิ่งได้ไอ้ไข่มาใหม่ๆเลยค่ะ ก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เลขอะไร ก็มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ